คลิปวิดีโอนี้ครับมาทำความรู้จักกับมือถือรุ่นใหม่แบรนด์ Oppo ในตระกูล A Series ว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง และในแต่ละรุ่นจะเหมาะกับใคร ไปดูพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go สำหรับ Oppo นะครับ A Series ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับจะมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับจะมีตั้งแต่ Oppo A94 ครับ Oppo A74 เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือรุ่นที่รองรับ 5G และก็รุ่นที่รองรับ 4G นะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับก็จะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดอย่างเจ้าตัว Oppo A54 นั่นเองนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปตามเรทราคาตามสเปคต่างๆ ที่เขาให้มานั่นแหละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นใหญ่สุดในซีรีส์นี้เลยนะครับอย่างเจ้าตัว Oppo A94 จริงๆก่อนหน้านี้ครับทางเราเนี่ยก็ได้ทำคลิปความรู้ไว้แล้วนะครับซึ่งจริงๆนะครับ Oppo A94 เนี่ยชื่อที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับจะเป็น Oppo F19 Pro นั่นเองนะครับส่วนรุ่นที่เปิดตัวเป็นเวอร์ชัน global นะครับจะเลือกใช้ชื่อเป็น Oppo Reno 5F แต่วางจำหน่ายในไทยด้วยชื่อ Oppo A94 อย่าสับสนกันนะครับซึ่งตัว Oppo A94 นะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวที่รองรับ 5G ด้วยนั่นก็คือ Oppo F19 Pro Plus นะครับซึ่งไม่นานนะครับผมคาดว่าน่าจะเข้าไทยแน่นอน เพราะว่าขนาดเจ้าตัว A94 เนี่ยยังเข้าไทยเลยนะครับดังนั้นเจ้าตัว 5G เนี่ยจะต้องเข้าไทยตามมานะครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวเราไปดูในด้านของสเปคคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo A94 ตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED นั่นเอง ส่วนในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU นะครับเป็น MediaTek Helio P95 Octa Core ครับข้อความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.2 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Power VRGM 9446 RAM ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่8 GB ครับส่วน Storage เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 128 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นั่นเองนะครับในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 8 ล้านเลนส์ mono 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,310 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์ในด้านของราคาครับราคาที่เปิดตัวในไทยตอนนี้จะอยู่ที่ 9,499 บาทนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับจุดเด่นหลักๆของมือถือรุ่นนี้นะครับหนึ่งก็คือในด้านของหน้าจอครับจอ AMOLED เนี่ยสวยคมอยู่แล้วนะครับแรมเยอะนะครับ Storage ความจุเยอะนะครับแถมยังสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีกด้วย การใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่าไหลลื่นอย่างแน่นอนสำหรับ CPU อย่างเจ้าตัว Helio P95 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเล่นเกมได้นะครับใช้งานทั่วไปได้อย่างไหลลื่นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับยังให้ชาร์จเร็วมาที่ 30 วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะครับเร็วอยู่ประมาณนึงเลยสำหรับมือถือในงบประมาณไม่ถึง 10,000 บาทนะครับประมาณ 9,000 กว่าบาทสำหรับเจ้าตัว A94 ตัวนี้นะครับจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่จำเป็นจะต้องใช้งานในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคมชัดสีสวยสดใส นะครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะครับหรือว่าจะเป็นเน้นการถ่ายภาพนะครับสำหรับกล้องหน้าและก็กล้องหลังเนี่ยและก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ต้องการใช้งาน 5G เพราะว่าตัวนี้ยังรองรับ 4G อยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยมือถือราคานี้เนี่ยมันควรที่จะได้รับ 5G แล้วก็ต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่าเจ้าตัว A94 นะครับที่รองรับ 5G เนี่ยคาดว่าจะใช้ชื่อนี้นะครับเปิดตัวแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าไทยนั่นเองนะครับเราก็ต้องรอกันต่อไป แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นใหม่นะครับที่เปิดตัวออกมาอย่างเจ้าตัว Oppo A95 นั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยตอนไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้งาน 5G เนี่ยผมก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะใช้งาน 5G จริงๆเนี่ยผมจะแนะนำเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับเจ้าตัว Oppo A74 5G นั่นเองนะครับสเปคคร่าวๆของตัวนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับแถมรุ่นนี้ครับยังให้ค่า refresh rate หน้าจอมาที่ 90 Hz อีกด้วย ส่วนในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 480 Octa Core ครอบความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 619 RAM จะให้มาอยู่ที่6 GB ครับส่วน Storage จะให้มาอยู่ที่ 128 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นั่นเองนะครับในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลมองมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านเลนส์ depth sensor 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาเยอะเลยนะครับ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ ในด้านของราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo A74 5G ตัวนี้นะครับจะวางจำหน่ายอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับสำหรับราคาจากศูนย์บริการนะ เพราะตอนนี้เนี่ยก็วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งช่องทางออฟไลน์และก็ออนไลน์เลยสำหรับข้อดีหรือว่าจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้เลยนะครับอย่างแรกก็คือเจ้าตัวนี้ครับเป็นมือถือที่รองรับ 5G รุ่นแรกในตระกูล A Series นะครับที่วางขายในประเทศไทยนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ารอต่อไปเนี่ยอาจจะมีรุ่นพี่ของเขาเปิดตัวมาที่สามารถรองรับ 5G ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัว A74 นะครับเป็นมือถือรุ่นเดียวที่รองรับ 5G ในตระกูล A Series นะครับจากทาง Oppo ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านของหน้าจอครับตัวนี้เนี่ยให้ค่า refresh rate มาที่ 90 Hz นะครับแต่ว่าในด้านของความสวยงามเนี่ยอาจจะไม่สู้รุ่นพี่ของเขานะครับเพราะว่า panel หน้าจอเนี่ยเป็นแค่ IPS LCD นะครับในด้านของเรื่องกล้องเองครับตัวนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจากเจ้าตัว A94 เลยนะครับเพราะว่าในด้านของความละเอียดแล้วก็ระยะเลนส์ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบเหมือนกันสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยผมมองว่าแทบจะไม่ต่างนะครับอาจจะต่างกันที่รายละเอียดนะครับความละเอียดกล้องหน้าหรือว่ารายละเอียดของเลนส์ต่างๆนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในด้านของความจุแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาเยอะมากถึง 5,000 มิลลิแอมด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหามือถือรองรับ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท แล้วก็ได้กล้องที่ชัดนะครับแบตเตอรี่อึดๆแถมค่า refresh rate เยอะๆเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับมีงบไม่ถึง 10,000 บาท แล้วก็จะอยู่ใน rate ราคา 8,000 บาทประมาณนี้นะครับก็อาจจะขยับมาเป็นเจ้าตัว Oppo A74 นะครับสำหรับรุ่นนี้จะรองรับเป็นเครือข่าย 4G นะครับปกติอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo A74 ตัวนี้นะครับที่รองรับ 4G รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น AMOLED นะครับในด้านของ CPU ครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 662 Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 RAM เนี่ยจะให้มาอยู่ที่6 GB นะครับส่วน ROM หรือว่า Storage จะให้มาอยู่ที่ 128 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ด้วยนะฮะในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับวางจำหน่ายในประเทศไทยในราคาอยู่ที่ 7,999 บาทนั่นเองนะฮะในด้านของจุดเด่นเจ้าตัว Oppo A74 4G ตัวนี้นะครับก็อันดับแรกเลยหน้าจอสวยครับเพราะว่าเป็น panel AMOLED นะครับแบตเตอรี่ความจุเยอะครับ 5,000 มิลลิแอมป์แถมยังได้ชาร์จเร็วถึง 33 วัตต์แล้วก็ในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยให้กล้องหลังความละเอียดมาถึง 48 ล้านพิกเซลเลยนะครับโดยสำหรับ Oppo A74 4G ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหามือถือในเรทราคาประมาณไม่เกิน 8,000 บาท แล้วก็ยังไม่จำเป็นจะต้องใช้งาน 5G นะครับสามารถเล่นเกมได้นะครับดูคอนเทนต์ต่างๆ เล่นโซเชียลการใช้งานทั่วๆไปได้ รวมไปถึงนะครับได้แบตเตอรี่ที่ความจุอึดมากๆเลยนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ได้ชาร์จเร็วถึง 33 วัตต์นะฮะถ้าเทียบกันนะครับกับรุ่นที่รองรับ 5G เนี่ยต่างกัน 1,000 บาท แต่ว่าก็จะได้ความแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวนั้นเนี่ย CPU เป็นแค่ซีรีส์4นะครับเป็น Snapdragon Series 4 แต่ว่าตัวนี้เป็น Snapdragon Series 6 นะครับแล้วก็ในด้านของชาร์จเร็วตัวนี้ให้มาเยอะกว่านะครับความสวยงามของหน้าจอตัว A74 4G นะครับจะให้ความสวยงามมาเยอะกว่าอีกด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานครับใครอยากจะใช้งาน 5G ก็แนะนำเป็นเจ้าตัว A74 5G นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่อยากจะใช้งาน 5G ก็แนะนำเป็นเจ้าตัว A74 4G ก็ได้นะครับประหยัดราคาลงมาถึง 1,000 บาทนะครับแล้วก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัว A74 เนี่ยจริงๆนะครับเปิดตัวในต่างประเทศเนี่ยใช้อีกชื่อหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Oppo F19 นั่นเองแต่ว่ามาเปิดตัวในไทยนะครับใช้ชื่อเป็น Oppo A74 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องเล็กสุดนะครับในซีรีส์ A ณตอนนี้นะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Oppo A54 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.51 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น HD Plus นะครับ panel หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio P35 Octa Core ขอความเร็วสูงสุดครับจะอยู่ที่ 2.35 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Power VRGE 320 แรมครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่4 กิกนะครับส่วน ROM จะให้มาอยู่ที่ 128 กิกสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยนะครับในด้านของเรื่องกล้องตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับบวกด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านแล้วก็เลนส์ bokeh อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์นะครับเจ้าตัว Oppo A54 ตัวนี้นะครับจะจำหน่ายในไทยราคาศูนย์จะอยู่ที่ 5,699 บาทนั่นเองนะฮะสำหรับจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นมือถือรุ่นเล็กสุดในตระกูลนี้ในด้านของการทำงานต่างๆครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกันในงบประมาณนี้เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแถมยังได้กล้องหลังนะครับถึง 3 ตัวเป็น AI Camera ทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือในด้านของแบตเตอรี่ครับความจุ 5,000 มิลลิแอมแถมชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์เนี่ยในงบประมาณนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากๆเลยนะครับโดยเจ้าตัว Oppo A54 ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือดีไซน์สวยนะครับราคาสามารถจับต้องได้เน้นการใช้งานทั่วๆไปครับและที่สำคัญครับเน้นการใช้งานยาวๆนะครับอยู่ได้ทั้งวันบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือการทำความรู้จักนะครับมือถือรุ่นใหม่แบรนด์ Oppo นะครับที่อยู่ในตระกูล A Series นะครับสำหรับรุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับใครก็ผมก็ได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้สเปคจัดหนักจัดเต็มเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อได้ของมือถือแต่ละรุ่นเลยนะครับทางเราเนี่ยก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถติดตามคลิปวิดีโอของพวกเราหรือว่าข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับได้ทางช่องทาง YouTube ครับ Facebook Instagram Twitter นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.